อันนี้เป็นรุ่นใหญ่พิเศษนะทุกคน ตัวนี้เช็คของก่อนส่งให้ลูกค้านะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาแกะดูเลยว่าโต๊ะกลาง ไม่ <laughs> ใช่ โต๊ะรีดผ้า โต๊ะรีดผ้าของเรามันเป็นยังไงใช่ไหม มันตัวใหญ่มากทุกคน ปึ๊บ นี่ทุกคน อาจจะเป็นรุ่นใหญ่พิเศษหน้ากว้างอ่ะเขาจะใหญ่พิเศษ แต่ว่าถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันจะเล็กอ่ะ หน้ากว้างมันจะอยู่แค่นี้เองทุกคน เล็กๆ แต่นี่คือรุ่นใหญ่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ากางแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้ที่บ้านแอดมินใช้งานเองนะ ตอนนี้ได้ประมาณเกือบสิบห้าปีแล้วแข็งแรงมาก แต่ว่าตัวนี้เป็นผ้ารองรีดถ้ามันพังหรือว่ามันขาดก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปรับได้หกระดับเนาะ เดี๋ยวแอดมินพาดูพากางเลย คือปรับระดับที่สูงที่สุด สามารถยืนรีดได้แบบนี้ ตัวนี้ก็จะสามารถแขวนนะ เวลาเราตัก เอ้ยไม่ใช่ดิ เวลาเรารีดผ้าเสร็จใช่ไหม แล้วก็แขวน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 ตรงนี้ได้เลยนะ สามารถรองรับน้ำหนัก พวกเตารีดไอน้ำมาก็สามารถวางได้นะ เวลาเราวางของหนักๆใช่ไหม มันจะไม่กระดกเท่าไหร่นะทุกคนดูดิ เห็นไหม น้ำหนัก น้ำหนักมือแอดมินกดลงนะ ประมาณนี้ ยืนรีดเนาะ แล้วก็ปรับได้เลยตัวนี้ เดี๋ยวแอดมินจะลองปรับให้เป็นระดับที่ ที่แบบ เอ่อ เตี้ยๆลงมาหน่อยนะ ปึ๊บ ตรงนี้แล้วก็ลูดไปค่ะ ระวังมือด้วยเด้อ ปึ๊บ นี่เป็นไงทุกคน อันนี้เตี้ยสุดนะ ใครเขาจะรีดอย่างนี้มีไหมฮึ นั่งรีดเหรอ นั่งแบบเก้าอี้แบบเก้าอี้เตี้ยๆเนาะ เออ ก็แบบนั่งรีดก็ได้นะ หรือว่าระดับที่แบบเก้าอี้ก็นั่งได้ ประมาณนี้ทุกคน รับน้ำหนักได้เยอะมากตัวนี้ ถือว่าแข็งแรงมากเลยแหละ แล้วก็ อ่า ตัวนี้ผลิตจากโครงเหล็กนะทุกคน สีขาวนี่คือโครงเหล็กเนาะ โครงเหล็ก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นไม้ที่เป็นไม้ particle board นะ อย่างหนาเลย ถ้าตรงนี้พังชำรุดอะไรใดๆนะ เราก็มีขาย เดี๋ยวเราปักพิกัดเป็นผ้ารองรีดแล้วก็เตารีด ไม่เตา <laughs> ไม่มีเตารีด ปักพิกัดผ้ารองรีดแล้วก็โต๊ะรีดให้เด้อ แล้วก็ลายก็มีเยอะเหมือนกันนะ มาดูลายใกล้ๆ ลายประมาณนี้ทุกคน ลายตาราง ลายสก๊อต ลายดง ลายดอก ลายการ์ตูนก็มีนะ ของเราจะส่งแบบค้าลายนะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะอยาก fix ลายใช่ไหมก็กระซิบทักแชทหาแอดมินได้นะ เดี๋ยวแอดมินจัดให้เด้อ ถ้ามันมีอะเนาะ ก็อันนี้ที่เราแพ็คเสร็จแล้วนะ รอส่งลูกค้านะ เห็นไหมทุกคน เราแพ็คแพ็คซีลให้อย่างดีเลย อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ อันนี้เป็นรุ่นเล็กนะทุกคน พิกัดด้านล่างเด้อ